สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคลิปนี้ก็มาพบกับคุณครูแพมอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องจำนวนเต็มแต่หัวข้อย่อยคือการคูณจำนวนเต็มนั่นเองนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะอ่านะคะ วันนี้ก็จะเป็นการคูณจำนวนเต็มนะคะ การคูณจำนวนเต็มอ่ามันก็จะมีทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะนักเรียนแต่หัวข้อแรกเลยก็คือการคูณจำนวนเต็มบวก ด้วยจำนวนเต็มบวกทำให้เหมือนการคูณจำนวนนับทั่วไปนะคะง่ายๆเลยนะคะมาดูนะคะอ่าเหมือนการคูณทั่วไปของนักเรียนเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าสี่คูณห้านักเรียนก็คูณกันได้เลยแม่สี่กับแม่ห้า สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบนักเรียนก็ตอบได้เลยคือยี่สิบส่วนตัวอย่างที่สอง จำนวนเต็มบวกกับเต็มบวก ก็เอามาคูณกันได้เลยนะคะก็คือสิบเอ็ดคูณสิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะอ่าเห็นไหมคะตัวนี้ให้นักเรียนคูณแบบปกติได้เลยนะคะไม่ต้องเอาตัวลบตัวอะไรมายุ่งนะคะนักเรียน อ่ามาดูนะคะการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบอ่าเมื่อกี้เต็มบวกกับเต็มบวก ได้เต็มอะไรคะได้เต็มบวกนะคะมาดูตรงนี้จำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบให้นักเรียนเอาค่าสัมบูรณ์นะคะ มาคูณกันแล้วตอบของจำนวนเต็มบวกอ่ามาดูนะคะค่าสัมบูรณ์คืออะไรนะคะอ่า เขาบอกว่าจงหาลบยี่อ่าจงหาลบสองคูณกับลบห้านะคะนักเรียนดูตรงนี้ลบสอง ลบสองคูณกับลบห้า ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มเต็มบวกก็คือสองคูณห้าเท่ากับอะไรคะเท่ากับสิบเลยใช่ไหมคะแต่ตรงนี้มันเป็นจำนวนเต็มลบคูณกับเต็มลบ มันก็เหมือนกันเลยนะคะก็เอาค่าสมบูรณ์อะไรคะ ค่าสมบูรณ์ก็คือเขียนอยู่ในรูปของค่าสมบูรณ์แบบนี้ จะมีเส้นขีดสองเส้นนะคะแล้วก็มีตัวเลขที่เราต้องการอยู่ตรงกลาง ถอดออกมาก็จะได้จำนวนเต็มบวกอ่ะมาดูตรงนี้ค่าสมบูรณ์ของมันก็คือลบสอง ก็คือถอดออกมาก็จะได้สอง ถ้าครูบอกว่าค่าสมบูรณ์ของ สองถอดออกมาก็จะได้สองให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะค่าสมบูรณ์ถอดออกมาจะได้จำนวนเต็มบวกเสมออ่ะนะคะมาดูก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของลบสองก็คือสองลบห้าก็คือห้าดังนั้นเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันนะคะก็จะได้สองคูณห้าเท่ากับสิบดังนั้นลบสองคูณลบห้ามีค่าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะ อ่า ตอบสิบนะคะ อ่ามาดูการคูณจำนวนเต็มลบอ่าตรงนี้จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกอ่าจำพวกต่างกันแล้วนะคะให้นำค่าสมบูรณ์มาคูณกันแล้วให้นักเรียนตอบเป็นจำนวนเต็มลบอ่ามาดูตัวอย่างกันเลย ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะคะอ่าค่าสมบูรณ์ อ่านักเรียนจะได้ลบห้าค่าสมบูรณ์ของลบห้าก็คือห้าคุณครูบอกแล้วค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งเต็มบวกเต็มลบยังไงถอดออกมาก็จะได้จำนวนเต็มบวกเสมออ่านะคะค่าสมบูรณ์ของห้าก็คือห้าดังนั้นเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าแต่ว่าเขาบอกว่า เวลานักเรียนลบเอ่อ เวลานักเรียนจะตอบต้องใช้เป็นจำนวนเต็มอะไรคะเต็มลบดังนั้นนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายลบให้มันก็จะได้ลบอะไรคะลบยี่สิบห้านั่นเอง มาดูการคูณจำนวนเต็มบวกนะคะ ด้วยจำนวนเต็มลบ ให้นำค่าสมบูรณ์มาคูณกันเหมือนเดิมและให้นักเรียนเติมเป็นเครื่องหมายอะไรคะเป็นเครื่องหมายเต็มลบนะคะเมื่อกี้การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกเวลาสรุปออกมาแล้วก็เติมเครื่องหมายลบให้มันแต่ตรงนี้การคูณด้วยจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ สรุปออกมาสุดท้ายก็ใส่เครื่องหมายลบให้มันเหมือนกันนะคะ อ่า มาดูตรงนี้นะคะตัวอย่างที่ห้าเขาบอกว่าจงหาค่าของสิบสองคูณลบเก้านะคะนักเรียนเอาค่าสมบูรณ์ของแต่ละตัวออกมาได้เลยนะคะสิบสองค่าสมบูรณ์ของสิบสองก็คือสิบสองค่าสมบูรณ์ของลบเก้าก็คือเก้าดังนั้นเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดนะคะดังนั้นเวลานักเรียนตอบนักเรียนตอบจำนวนเต็มบวกไหมไม่ในที่นี้เขาบอกว่าให้นักเรียนตอบเป็นจำนวนเต็มอะไรคะเต็มลบดังนั้นลบอ่าดังนั้นสิบสองคูณลบเก้าเท่ากับลบหนึ่งร้อยแปดนะคะ อ่ะนักเรียนสังเกตดูไหมคะหลักการง่ายๆของการคูณนะคะการคูณเขาบอกว่าถ้าคูณด้วยจำนวนเต็ม บวก กับเต็มบวกเครื่องหมายที่เราได้ก็คือบวกหรือจำนวนเต็มบวกแต่ลบคูณลบก็จะได้บวกอ่ะนักเรียนสังเกตง่ายๆเลยเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันจะได้เต็มบวก นะคะอันนี้นักเรียนดูสังเกตเครื่องหมายเหมือนกันไหมคะเหมือนอ่า เหมือนกันนะคะก็จะเท่ากับเครื่องหมายเต็มบวกฝั่งนี้เครื่องหมายลบคูณกับลบเครื่องหมายเหมือนกันไหมลูกอ่าเหมือนกันดังนั้นคำตอบของมันก็จะเป็นเต็มบวก อ่าแต่ว่าถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณกันมันจะให้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มลบอันนี้ เครื่องหมายอะไรคะเต็มบวกคูณด้วยเต็มลบก็จะได้ลบเครื่องหมายเต็มลบคูณเต็มบวกก็จะได้ลบจำง่ายๆเครื่องหมายเหมือนกัน คูณกันจะได้เต็มบวกแต่เครื่องหมายต่างกันต่างกันอ่าเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน จะได้เต็มอะไรคะ อ่าเต็มบวกต่างกัน คูณกันก็จะเท่ากับอะไรคะเต็มอะไรคะ อ่าเต็มลบนั่นเองนะคะ อ่าหลักการง่ายๆดังนั้นนักเรียนดูเต็มบวกคูณเต็มบวกก็จะได้บวกเก้าคูณหกเท่ากับห้าสิบสี่อ่า อันนี้เต็มเต็มอะไรคะ อ่านักเรียนดูเต็มลบกับเต็มบวกคูณกันก็จะได้เต็มลบต่างกันก็จะได้เต็มลบก็คือเจ็ดคูณแปดเป็นห้าสิบหกแต่เครื่องหมายต่างกันใส่ลบให้มัน ตรงนี้เครื่องหมายต่างกันใส่ลบไปเลยนักเรียนใส่ลบไปเลยนะคะอ่าใส่ลบไปเลยสี่ หกเป็นยี่สิบสี่ เครื่องหมายเหมือนกันได้จำนวนเต็มบวกแน่นอนสิบสองคูณเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดนะคะอ่ะมาดูข้อที่ห้าดูนะคะ คุณครูบอกว่าถ้ามันอยู่ในรูปของมีวงเล็บใหญ่ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของวงเล็บนั้นออกมาก่อนนะคะ อ่ะเครื่องหมายต่างกันไหมลูก ลบกับบวกอ่ะคูณกันก็จะได้เครื่องหมายลบเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดดังนั้นเราได้ลบยี่สิบเจ็ดคูณกับอะไรคะคูณกับลบสี่อ่า คูณกับลบสี่เครื่องไอเครื่องหมายเหมือนกันดังนั้นก็จะได้ได้เท่ากับอะไรคะเครื่องหมายจำนวนเต็มบวก ยี่สิบเจ็ดคูณสี่ได้หนึ่งร้อยแปดคราวนี้นิยมเขียนบวกร้อยร้อยแปดไหมคะไม่ดังนั้นเท่ากับอะไรคะหนึ่งร้อยแปดอ่าแค่นี้เองค่ะ อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทำในวงเล็บก่อนในวงเล็บเครื่องหมาย ต่างกันคูณกันก็จะได้เครื่องหมายใช่ไหมคะห้าคูณสี่ยี่สิบ ดังนั้นเครื่องหมายอะไรคะ ก็จะได้แปดคูณกับลบยี่สิบเครื่องหมายต่างกัน ก็จะได้เครื่องหมายลบใช่ไหมคะ แปดคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแต่มีเครื่องหมายด้วยก็คือเครื่องหมายลบก็จะได้ลบหนึ่งร้อยหกสิบนะคะเหมือนตรงนี้นักเรียนสังเกตดูตรงจุดอ่ะตรงวงกลมนะคะอ่ะตรงวงกลมตรงวงกลมนี้ เขาเป็นการคูณนะคะการคูณจะเขียนได้หลายลักษณะคือวงเล็บเจอวงเล็บแบบนี้ก็เป็นการคูณ จุดแบบนี้สามดอทกับอะไรคะสี่ก็เป็นการคูณสามคูณ สี่ก็เป็นการคูณนะคะหรือสามจุดข้างบนแบบนี้คูณสี่ก็เป็นการคูณนะคะนักเรียนอ่ามาดูตรงนี้เครื่องหมาย เหมือนกันคูณกันก็จะได้เต็มบวกเก้าคูณสองเป็นสิบแปด ตรงนี้ เครื่องหมายอะไรคะ อ่าเป็นการบวกนักเรียนดู เป็นการบวกนักเรียนใส่ตัวตั้งเลย เปลี่ยนจากลบเป็นบวกตรงข้ามของลบหกก็คือหกนั่นเองนะคะลบห้ากับหก ต่างจำพวกกันดังนั้นเอาตัวเลขมาลบกันก็จะได้หกลบห้าเท่ากับหนึ่งแต่ดูตัวไหนเยอะกว่ากันคะหกกับห้าก็หกดังนั้นตอบเป็นจำนวนเต็มบวกก็จะได้อะไรคะก็จะได้สิบแปดคูณกับอะไรคะคูณกับหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าคูณกับหนึ่งดังนั้นนักเรียนนักเรียนคะตรงนี้คุณครูผลลัพธ์ถูกหรือผิดคะ อ่าสิบแปดคูณหนึ่งเท่ากับอะไรคะเท่ากับสิบแปดนะคะอันนี้แก้ด้วยตรงนี้ผิดนะคะ ดังนั้นตัวอย่างข้อที่สามนักเรียนก็หาผลลัพธ์ในวงเล็บเหมือนกันอ่าผลลัพธ์ในวงเล็บ ตรงนี้ก็ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วเอามาเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกดังนั้นข้อสามเท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำแค่ตัวอย่างเดียวนะคะอ่าเขาบอกว่าจงหา จงหาจำนวนเต็มที่เติมลงไปในวงเล็บแล้วทำให้ประโยคเป็นจริงประโยคเป็นจริงดังนั้นเขาบอกว่าเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับดังนั้นฝั่งซ้ายต้องเท่ากับฝั่งขวาใช่ไหมคะดังนั้นฝั่งซ้ายเรารู้ค่าแล้วก็คือลบสี่สิบแปดดังนั้นฝั่งนี้ลบยี่สิบสี่คูณกับอะไรได้ ได้ผลลัพธ์เท่ากับสี่สิบแปดนักเรียนดูตรงนี้เต็มลบ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเต็มอะไรคะเต็มอะไรคะอ่าถ้าต่างจำพวกกันคูณกันจะได้เครื่องหมายลบอ่าดังนั้นตรงนี้ต้องใส่เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะอ่ายี่สิบสี่อะไรได้สี่สิบแปดก็ยี่สิบสี่ สองใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้ต้องตอบอะไรคะ อ่าต้องตอบเลขสองนะคะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เขาให้ผลลัพธ์มาแล้วก็คือยี่สิบเอ็ดดังนั้นเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันก็จะได้เครื่องหมายบวกใช่ไหมคะตรงนี้ก็ต้องเป็นลบแน่นอนเลยลบอะไรเจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดก็คือเจ็ดคูณสามใช่ไหมคะอ่าก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นลบสามนะคะข้อที่สามตอบอะไรคะ ตอบลบสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบ การหาค่าที่น้อยที่สุดอ่าหาค่าน้อยที่สุดนักเรียนทำในวงเล็บก่อนนะคะอ่าต่างจำพวกอ่าจำพวกเดียวกัน พวกเดียวกันก็เอามาบวกกันก็เท่ากับลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดคูณกับอ่าคูณกับลบสาม ลบคูณลบเป็นอะไรคะ เป็นเครื่องหมายบวกก็คือสิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสามเยอะไหมเยอะนะคะค่าสัมบูรณ์ค่าสัมบูรณ์ตรงนี้ นักเรียนดูถอดออกมาก็จะเป็นลบเก้าบวกเจ็ดใช่ไหมคะอ่าแล้วก็คูณกับเก้าทำในวงเล็บก่อน ตาต่างจำพวกกันเอามาลบกันก็คือเก้าลบอะไรคะลบเจ็ดเท่ากับอะไรคะเท่ากับสองคูณเก้า สองคูณเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสิบแปดนั่นเองอ่าดังนั้นตรงนี้ เจ็ดลบเก้าดังนั้นทำให้อยู่ในเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกก็คือบวกตรงข้ามกับเก้าก็คือลบอะไรคะลบเก้านั่นเองนะคะก็จะได้อะไรคะเก้า ลบเจ็ดเท่ากับ เท่ากับสอง ใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกข้างในวงเล็บนี้ต่างอะไรคะต่างจำพวกกันจำพวกเต็มบวกบวกคูณลบก็จะได้ลบเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะอ่าดังนั้นก็จะได้ฝั่งนี้ก็จะได้ ลบสองบวกลบยี่สิบเอ็ดนะคะอ่าจำพวกเดียวกันมาบวกกันเลยเท่ากับลบลบอะไรคะลบยี่สิบสามดังนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือนักเรียนต้องดู จำนวนเต็มลบนะคะมีตัวเดียวก็คือยี่สิบสามดังนั้นตอบข้ออะไรคะ ข้อคอควายนั่นเองนะคะ อ่านะคะนักเรียนสำหรับคลิปการคูณจำนวนเต็มก็จบเพียงเท่านี้นะคะให้นักเรียนฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะแล้วคลิปหน้าก็จะเป็นการหารจำนวนเต็มคุณครูขอฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe WATTAOPOON SCHOOL ให้คุณครูด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆและข่าวสารดีๆจากทางโรงเรียนค่ะสวัสดีค่ะ